สวัสดีค่ะ หมูแดงนะคะ วันนี้นะคะหมูแดงก็จะมาเปิดกรุสกินแคร์กันค่ะทุกคน สกินแคร์ที่หมูแดงใช้อยู่นะคะหมูแดงก็จะมาบอกหมดเปลือกเลยว่าหมูแดงใช้ตัวไหนอะไรยังไงบ้างและตัวไหนดีตัวไหนลูกรักของแดงนะ วันนี้จะมาบอกให้หมดเลยค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ ก่อนอื่นที่เราจะไปเริ่มเปิดสกินแคร์กันเนี่ยแดงขออนุญาตบอกก่อนว่าสภาพผิวของแดงเป็นยังไงนะ ก็คือแดงนะคะจะเป็นคนผิวมัน T-zone จะมีทั้งส่วนแห้งแล้วก็ส่วนมันนะคะ เวลามันก็มันมาก เวลาแห้งก็แห้งมาก โอ้ย พูดแล้วช้ำใจตัวเองนะคะ แดงก็เลยต้องหาสกินแคร์ที่เหมาะกับตัวเอง ทั้งทาในตอนที่หน้ามันแล้วก็ทาในตอนที่หน้าแห้งมากๆ เพราะฉะนั้นสกินแคร์ที่หมูแดงจะเน้นไปซะส่วนใหญ่ก็คือการทำให้ผิวของตัวเองเนี่ยอุ้มน้ำนะคะ หรือก็คือเติมน้ำให้กับผิว แล้วก็แดงยังแอบมีริ้วรอยนะคะ พวกร่องแก้มนะคะ แล้วก็ใต้ตาอย่างเงี้ย แดงจะมี dolly eye ใช่ไหม แต่ว่าใต้ตาของแดงเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะลึกด้วยค่ะ dolly eye เลยชัดมากๆ เพราะงั้นแดงก็เลยจะเน้นไปพวกเรื่องเกี่ยวกับเติมร่องด้วยนะคะ แล้วก็ตัวที่ช่วยในเรื่องของลดสิวฝ้ากระด้วย เพราะว่าแดงก็มีปัญหาตรงส่วนนี้บ้างเหมือนกัน ถ้างั้นเราจะไปเริ่มกันเลยดีกว่านะคะ ไปเริ่มกันที่ตัวแรกเลยค่ะ ตัวแรกของแดงในวันนี้นะคะ ก็จะเป็นตัวนี้เลยค่ะ เป็นแบรนด์นี้เลย เป็นแบรนด์ของ Keep นะคะ Keep ตัวนี้เป็นแบรนด์เคาน์เตอร์แบรนด์ชั้นนำเลยนะ ตัวนี้คือแดงซื้อมาตอนแรกซื้อมาลองใช้ ก็เลยได้มาขวด สามสิบ มิลลิกรัมนะคะ ซึ่งราคาก็แอบแรงอยู่พอสมควร ตัวนี้นะคะใช้แล้วก็ช่วยในเรื่องของทำให้ผิวกระจ่างใสนั่นเองค่ะ แล้วก็ยังช่วยในเรื่องของลดเลือนฝ้ากระจุดด่างดำสิวได้ด้วยค่ะ ตัวนี้มันก็ love พอสมควรเลยนะคะ แต่ว่าเขาแอบแพงดังเลยใช้ได้ทีละน้อยเดียวเองตัวต่อมานะคะก็จะเป็นตัวนี้ค่ะ เป็น Estee Lauder นะคะ อันนี้คือแบงจะไม่ได้เรียงนะคะ ก็หยิบตัวไหนได้ก็หยิบตัวนั้นก่อน <laughs> อันนี้ก็คือจะเป็น Estee Lauder นะคะ อันนี้จะเป็นสูตรใหม่นะ ตัวใหม่ที่เขาออกมานะคะ คือตอนแรกอะค่ะแดงอะใช้สูตรเก่าซื้อมาทดลองใช้แล้วมันบังเอิญว่ามันใช้ดีมาก อันนี้จะเป็นสูตร Advanced Night Repair นะคะ ก็คือตัวเนี้ยเขาจะช่วยในเรื่องของฟื้นฟูผิวค่ะ ช่วยในเรื่องของซ่อมแซม ส่วนที่แบบพังให้มันกลับมาฟื้นฟูให้มันกลับมาแบบใสบริ้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วตัวเนี้ยคือแบบหูว้าวมาก ตอบโจทย์แดงมาก มันมีช่วงหนึ่งที่แดงเป็นสิวบุกที่หน้า แล้วใช้ตัวเนี้ยได้ตัวเนี้ยคือดีมากผิวแข็งแรงขึ้นมากเลยค่ะ ต่อมานะคะ ตัวที่สาม ตัวเนี้ยเป็นตัวที่แดงซื้อซ้ำบ่อยมากที่สุด แล้วก็มันขวดใหญ่ใช้ได้นานมาก ถือว่าเป็นลูกรักอีกตัวหนึ่งเลยก็ได้ค่ะ ก็คือจะเป็นตัวนี้ค่ะ เป็นน้ำตบนะคะ ขวดเขียวของแบรนด์ Mona Herb นั่นเองนะคะ แบรนด์นี้นะคะจะเป็นน้ำตบเห็ดนะคะ จะมีเห็ดทั้งหมดถึงสามชนิดเลยในขวดเดียว ตัวนี้นะคะเขาจะเป็น Smoothing Treatment Lotion นะคะ ก็จะช่วยในเรื่องของเติมน้ำให้กับผิวทำให้ผิวอิ่มน้ำนะคะ แล้วทำให้ผิวฟู แล้วก็ยังมีส่วนช่วยในเรื่องของการยับยั้งการอักเสบของผิวที่เกิดจากสิวได้ด้วย อีกทั้งนะคะ ตัวเนี้ยที่บอกไปเขามีเห็ดถึงสามชนิดในขวดเดียว ก็คือเขาจะมีทั้งเห็ดหลินจือแดง เห็ดถั่งเช่าหิมะ แล้วก็เห็ดเยื่อไผ่อะค่ะ ซึ่งในเห็ดเยื่อไผ่เนี่ยเขาจะมีไฮยาลูรอนิกค่ะ ทั้งโมเลกุลใหญ่แล้วก็โมเลกุลเล็กเลย ก็คือจะช่วยในเรื่องของเติมริ้วรอยหรือเติมร่องลึกอะค่ะ หรือว่าผิวตามวัยได้ดีอีกด้วย ตัวนี้ก็คือว่าเป็นน้ำตบแต่ว่าครบสูตร อีกทั้งยังใช้แทนโทนเนอร์ได้อีกด้วยค่ะ หรือใช้ก่อนแต่งหน้าก็จะทำให้เครื่องสำอางนี้ติดทนนานมากเลย ตัวนี้คือลูกรักมาก เพราะว่าขวดเขาใหญ่และราคาเขาถูกใจ นะคะ ตัวต่อมานะคะ ตัวที่สี่นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นเซรั่มนะคะ ตัวนี้จะเป็นของ Mona Herb อีกเช่นเดียวกันค่ะ แบรนด์นี้คือเป็นออร์แกนิกอะ แดงก็เลยชอบใช้ออร์แกนิกนะคะ ตัวนี้ใช้แล้วสบายผิวมาก อันนี้จะเป็น Mushroom Serum นะคะ ตัวนี้เขาจะเป็นเซรั่มขวดน้ำตาล เป็นขวดเล็กๆ น่ารักน่ารักนะคะ สวยหรูดูแพง ขวดนี้เขาจะเพิ่มเติมเข้ามาก็คือเขาจะมีวิตามินซี ตัวนี้เขาก็จะช่วยในเรื่องของทำให้ผิวอะสว่างกระจ่างใสขึ้นนะคะ แล้วก็อีกทั้งยังช่วยในเรื่องของฝ้ากระจุดด่างดำได้ดีอีกด้วยค่ะ ใช้ได้ทุกสภาพผิวเลย ไม่ว่าจะเป็นผิวแห้ง ผิวมัน ผิวผสม หรือผิวแพ้ง่ายก็ยังใช้ได้ค่ะ เพราะงั้นใช้สองตัวคู่กันทั้งขวดสีเขียวและขวดสีน้ำตาลคู่กัน ใช้สองตัวเนี้ยคู่กันคือดีมากๆนะคะ ตัวต่อมานะคะ ตัวที่ห้าแล้วนะ ก็คือจะเป็นตัวนี้เลยค่ะ เป็นของ เกรเมรินนะคะ ก็คือตัวเนี้ยเขาจะเป็นแบรนด์จากเกาหลีนั่นเองนะคะ ตัวนี้จะเป็นขวดใสแล้วก็จุกสีดำนะคะ ตัวนี้คือจะเป็นตัวที่ช่วยในเรื่องของการฟื้นฟู แล้วก็ช่วยทำให้ผิวชุ่มชื้นด้วยค่ะ แต่ตัวเนี้ยไม่แนะนำกับคนผิวมันมากๆนะ เพราะว่าตัวเนี้ยถ้าใช้เยอะก็คือเยิ้มเลยค่ะทุกคน แต่ถ้าอยากใช้จริงๆแนะนำว่าให้ใช้แต่ทีละน้อยๆพอ แล้วก็แนะนำว่าใช้ก่อนนอนดีที่สุด เพราะว่าถ้าใช้ตอนเช้าแดงว่ามันไม่ค่อยเหมาะ มันอาจจะเยิ้มนะคะ ตัวต่อมานะคะ เป็นแบรนด์เดียวกันกับเกรเมริน นั่นก็คือแบรนด์ของเกรเมรินนั่นเองนะคะ ก็คือแบรนด์เดียวกันนั่นแหละ แต่ว่าตัวนี้เขาจะเป็นขวดสีเหลือง ตัวนี้เขาจะเป็น Return Serum นะคะ ซึ่งตัวนี้เขาจะแตกต่างจากตัวเมื่อกี้ ก็คือตัวนี้เขาจะเพิ่มขึ้นมาก็คือมีวิตามินซี แต่ว่าตัวนี้แดงชอบตรงที่ว่าเขาใช้ได้ทุกสภาพผิวเลย ไม่ว่าจะเป็นผิวมัน ผิวแห้ง หรือผิวผสม แม้กระทั่งผิวแพ้ง่ายยังใช้ได้ค่ะ เพราะว่าตัวนี้เป็นสูตรที่ใช้ได้กับทุกสภาพผิว แล้วก็ปรับสมดุลผิวทำให้ผิวฟื้นฟู ทำให้ผิวกระจ่างใสได้ดีอีกด้วย อีกทั้งยังช่วยในเรื่องของลดเลือนฝ้ากระจุดด่างดำได้ดีอีกด้วยค่ะ ตัวนี้นะคะก็ว้าวพอสมควรเลย ดีมากๆ ดีต่อใจเลยค่ะ ตัวต่อมานะคะจะเป็นตัวที่เจ็ดแล้วเนาะก็คือ นางมี Skin Care เยอะเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> อะยอมยอมยอมอ่ะตัวที่เจ็ดนะคะ ตัวต่อมาก็คือจะเป็นตัวนี้ค่ะ เป็น Smooth E นะคะ เป็นตัวที่ช่วยในเรื่องของรักษาสิวนะคะ ตัวเนี้ยมันจะเป็นสูตรไว้นะคะ ก็คือจะช่วยในเรื่องของทำให้ผิวสว่างกระจ่างใสได้ด้วยค่ะ ตัวนี้มันก็แนะนำว่าให้ใช้แต่น้อยๆนะคะ ใช้ทีละน้อยก็พอนะ ส่วนใครที่มีปัญหาเกี่ยวกับจุดด่างดำนะคะ ตัวนี้มันแนะนำเลย เพราะว่าเขาจะเป็นสูตรไว้ก็คือทำให้ผิวอะสว่างกระจ่างใสขึ้น แล้วก็ช่วยลดเลือนพวกฝ้ากระจุดด่างดำอะไรอย่างนี้ได้ดีด้วยค่ะ แต่แดงไม่แนะนำให้ใช้เยอะนะคะ เพราะว่ามันจะเยิ้มและอาจจะอุดตันได้ค่ะ แนะนำว่าใช้ก่อนนอนดีที่สุดนะคะ ตัวนี้ก็ว้าวพอสมควรเลย แดงซื้อมาจนตอนนี้มันหมดแล้วแหละ มันบีบไม่ค่อยออกแล้วเนี่ย <laughs> บีบไม่ค่อยออกแล้วนะคะ ตัวนี้ก็ว้าวแต่ราคาก็แอบแรงเหมือนกันนะ ต่อไปนะคะ ตัวต่อไปอันเนี้ยก็คือจะแปลกหน่อย เพราะว่าตั้งแต่ที่พูดมาตั้งแต่ต้นคลิปเนี่ย ก็คือจะเป็นสูตรน้ำ เป็นสูตรเซรั่มซะหมดเลยใช่ไหม แต่ตอนเนี้ยมีสูตรครีมแล้วนะคะ อ๋อ ลืมไปเมื่อกี้เซรั่ม อ่า เมื่อกี้ Smooth E ก็เป็นครีมเนาะ แต่ว่าอันเนี้ยก็คือจะเป็นครีมอีกตัวหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นของ Biotherm นั่นเองนะคะ เป็นตัวนี้เลย ตัวนี้มันก็ซื้อมาทดลองใช้แล้วบังเอิญใช้ดีมากเลยค่ะทุกคนอันนี้ก็จะเป็นสูตรที่ช่วยในเรื่องของเติมน้ำให้กับผิวทำให้ผิวชุ่มชื้น คือของ Biotherm เนี่ยเขาจะมีหลายสูตรใช่ไหม แต่ว่าอันนี้จะเป็น night cream นะคะ ก็คือใช้ก่อนนอน แนะนำว่าใช้ก่อนนอนแล้วก็อย่าใช้เยอะ ถ้าใช้เยอะเกินไปก็เยิ้มเหมือนกันค่ะ ถ้าคนผิวแห้งก็แนะนำว่าใช้ได้เลยนะคะ แต่ถ้าผิวมันก็แนะนำว่าใช้ทีละน้อยดีกว่า เออ แต่ตัวนี้นะคะ คือเขาจะมีกลิ่นหอมอ่อนๆด้วยนะ แล้วก็เนื้อครีมเขาจะเข้มข้นนะคะ นี่ เออแดงก็ใช้จะหมดแล้วแหละ ตรงกลางเป็นหลุมแหละ <laughs> นะคะ ตัวนี้แดงใช้ทีละน้อย เพราะว่าผิวมันเนาะ ถ้าผิวมันทาเยอะเยิ้มอีกเยอะอุดตันนะคะ แต่ตัวนี้เหมาะแก่คนที่แบบต้องการเติมน้ำให้กับผิวหรือผิวแห้งนะ ตัวต่อไปนะคะ ถือว่าเป็นตัวสุดท้ายและแดงมี Skin Care ทั้งหมด สิบเอ็ด ตัวเนาะ แต่อันนี้คือจะเป็นใช้เฉพาะจุดนะคะ ก็คือจะเป็นตัวของยูมิโกนั่นเอง เป็นของยูมิโกนะคะ ตัวนี้จะเป็น eye cream นะคะ อันนี้คือตัวอักษรจะมองไม่ค่อยเห็นหน่อยนะ เพราะว่าใช้มานานแล้ว ใช้มาสักพักแล้ว มันจะหมดหลอดแล้วล่ะ คิดว่าน่าจะหมดแล้วนะ ตัวนี้มันจะเป็น Smooth Eye Cream นะคะ ตัวนี้จะช่วยในเรื่องของลดริ้วรอยรอบดวงตา แล้วก็ช่วยในเรื่องของลดความหมองคล้ำใต้ดวงตาด้วย ตัวนี้ถ้าเวลาใช้แล้วใช่ไหม แล้วเวลามันแห้งอ่ะ มันจะรู้สึกตึงเล็กน้อยค่ะ มันจะรู้สึกตึงๆ พอมันรู้สึกตึงก็คือว่ามันจะมันจะทำปฏิกิริยากับพวกผิวที่มันเป็นร่องลึกค่ะ เพราะงั้นอ่ะ ตัวเนี้ยเหมาะมากๆกับคนที่มีริ้วรอยรอบดวงตานะคะ คือแดงจะเป็นคนมีปัญหาก็คือผิวอ่ะ ผิวใต้ตาเนี่ยคล้ำแบบคล้ำมากๆนะคะ เออ แต่ว่าบางทีอ่ะ คือแดงก็แอบไปใช้แบบกับร่องแก้มอะไรเงี้ย เพราะว่าแดงก็มีร่องแก้มใช่ไหม ตัวเนี้ยก็คือเห็นผลนะคะ แล้วก็ใช้ดีม มากๆเลยแดงหมดไปหลายหลอดมาก แต่ว่าแดงก็ทิ้งไปแล้วล่ะ อันนี้ก็คือกำลังจะหมดหลอดอีกหลอดนึงแล้ว แล้วก็ตัวนี้นะคะ แนะนำว่าใช้ก่อนนอนก็พอนะ หรือถ้าใครแบบว่าไม่กลัวเปลืองนะคะ ก็ใช้เช้ากับเย็นไปเลยค่ะ ใช้เช้า ตื่นมาตอนเช้าล้างหน้าแล้วก็ใช้ แล้วก็ก่อนนอนใช้ได้เลยนะคะ ตัวนี้ก็ว้าวเหมือนกันค่ะ ค่ะ นี่ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการเปิดกรุสกินแคร์ของแดงนะคะ ทุกตัวนี้คือแดงใช้จริงและใช้เองกับตัวเองเลยนะคะ ก็ถ้าหากว่าอยากจะให้แนะนำนะว่าตัวไหนล่ะ ถ้าซื้อตามทั้งหมดคงไม่ได้อ่าถ้างั้นแดงก็จะแนะนำเป็นบางตัวไปนะคะ ตัวแรกที่แนะนำนะคะ ก็จะเป็นสองตัวนี้ค่ะ เป็นแบรนด์ของ Mona Herb นะคะ เพราะว่าเขาเป็นน้ำตบ คือน้ำตบตัวเนี้ยเขาอะทำได้หลายอย่าง ทั้งเป็นโทนเนอร์ก็ได้ เป็นน้ำตบก็ได้ หรือจะเป็นน้ำแร่ก็ได้ ใส่ขวดสเปรย์ฉีดหน้าระหว่างวันยังได้เลยค่ะ ตัวเนี้ยก่อนแต่งหน้าทาตัวเนี้ยตบตัวเนี้ยคือดีมากเลย ซึ่งใช้ได้ทั้งสูตรใหม่แล้วก็สูตรเก่านะคะ ก็คือสองตัวเนี้ยเป็นสูตร original กับสูตรปรับปรุงใหม่ คือสองตัวนี้ก็คือลูกรักของแดงเลย แนะนำสองตัวนี้เลย แล้วก็ราคานี่คุ้มค่ามากๆนะคะ แล้วก็ตัวต่อมาที่อยากจะแนะนำถ้าหากว่าแบบอ่ะมันใช้ได้ทุกสภาพผิว แล้วก็เห็นผลจริงใช้ได้ดีจริง ถ้าอยากแบบว่าเออมีงบประมาณแบบอยากซื้อแบบดีๆไปเลยแดงแนะนำตัวนี้นะคะ เป็น Estee Lauder นะ เป็นตัวนี้เลยค่ะ เป็น Advanced Night Repair นะ อันนี้จะเป็นสูตรใหม่นะของแดงอ่ะ อันนี้จะเป็นสูตรใหม่ อันนี้ก็คือใช้ดีมากนะคะ ใช้ดีมาก คือสุขภาพผิวดีอย่างเห็นได้ชัดนะคะ ใช้คู่กันกับสามตัวนี้คือ work เลยนะคะ ใช้คู่กันทั้งหมดเนี่ยสามตัวนี้คือ work หรือถ้าหากว่าใครไม่ได้มีงบสูงอะไรขนาดนั้น แบบอยากได้แบบใช้นานๆ ใช้ยาวๆอะไรเงี้ยแดงก็แนะนำสองตัวนี้นะคะ เป็นของ Grey Merin นะ ตัวนี้สองตัวนี้เลย เลือกใช้กันได้เลยค่ะว่าจะเอาตัวไหน แต่ถ้าให้แนะนำว่าสูตรผิวแห้งก็แนะนำเป็นตัวนี้นะคะ เป็น Grey Merin ขวดสีขาวนะคะ หรือถ้าหากว่าใครแบบมีปัญหาที่แบบว่าผิวหมองคล้ำบ่อยๆอะไรเงี้ย อยากให้มันสว่างๆก็แนะนำขวดสีส้มค่ะ Return Serum Return Serum ตัวนี้นะคะ ใช้ดีแล้วก็ราคาคุ้มค่ะ ราคาประหยัดนะคะ สามร้อยกว่าบาทเอง ขวดละสามร้อยกว่าบาทมั้งถ้าจำไม่ผิดนะ แล้วก็ตัวต่อมาแนะนำตัวนี้ค่ะ ตัวคีทนะคะ คีทนี่ก็คือใช้ดีมากนะคะ ใช้ดีมาก แต่ว่าอันเนี้ยมันคือมันช่วยเฉพาะปัญหานะ คือตัวเนี้ยเขาจะช่วยในเรื่องของแบบทำให้หน้าสว่างกระจ่างใส แล้วก็ช่วยในเรื่องของลดลดเลือนพวกฝ้ากระสิวอะไรเงี้ย ส่วนตัวแดงยังไม่ค่อยเห็นผลในเรื่องของริ้วรอยนะคะ แต่เรื่องสว่างกระจ่างใสลดสิวฝ้ากระอันเนี้ยคือเห็นได้ชัดเลยสำหรับตัวนี้นะคะ ส่วนนะคะ ใครที่มีปัญหาผิวแห้งแห้งมาก แห้ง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 เลยแหละ ก็คือจะเป็นแนะนำของแบรนด์ของ Biotherm ค่ะ เป็นของ Biotherm ตัวนี้เลยนะคะ ก็คือ Biotherm เนี่ยเขาจะมีทั้งเป็นแบบน้ำแบบน้ำตบเนาะ แล้วก็เป็นทั้งแบบตัวครีมตัวนี้นะคะ แต่ว่าถ้าใครชอบแบบน้ำตบก็ไปน้ำตบได้ค่ะ แต่สำหรับแดงอะคือน้ำตบก็เคยใช้มานะ แต่ว่ามันมันค่อนข้างที่จะเหนียวหน้านิดนึง แล้วก็ค่อนข้างที่จะรู้สึกว่ามันมันนะคะ ก็เลยแบบว่าเปลี่ยนเป็นครีมดีกว่า คือมันมันคุมได้ มันคุมปริมาณในการจกได้นะคะ ก็เลยแบบว่าเป็นตัวนี้ดีกว่า แต่ถ้าเป็น Biotherm แบบน้ำอะแบบน้ำตบอะแดงสำหรับแดงยังไม่ค่อยว้าวเท่าไหร่นะ อ่ะถ้าหากว่าใครแบบอยากได้ความชุ่มชื้นก็แนะนำตัวครีมนะคะ หรือใครจะอยากได้แบบมันๆมากแบบชอบแบบมันๆแบบขั้นสุดก็แนะนำแบบน้ำนะคะ ของ Biotherm นะ อ่ะโอเค ส่วน Smooth E นะคะ Smooth E คือราคาประหยัดราคาแบบนักศึกษารักแบบนักเรียนรักเลยนะคะ ก็เป็นตัวนี้นะคะ ก็ก็จะเป็นแบบไว้นะคะ ก็จะ Smooth E ตัวเนี้ยก็จะช่วยในเรื่องของพวกแบบคุมมัน แต่สำหรับแนมมันไม่ค่อยคุมนะ <laughs> ไม่ค่อยคุมมันเท่าไหร่ แล้วก็ยังแอบมีมันอยู่ แต่ว่าตัวเนี้ยเขาจะช่วยในเรื่องของแบบ ฝ้ากระจุดด่างดำแล้วก็สิวได้ดี แต่แนะนำว่าใช้แต่น้อยๆก็พอนะคะ <laughs> ค่ะ แล้วก็ถ้าเป็นตัว Eye Cream Eye Cream อันเนี้ยคือแดงไม่เคยสำหรับแดงแดงยังไม่เจอตัวที่ถูกใจอย่าง มันไม่ work เท่าไหร่นะคะแดงก็เลยมา work กับตัวนี้ของ Lumigo นะคะ จากที่คนเขาแนะนำมากลายเป็นลูกรักเฉยนะคะ กลายเป็นลูกรักเลยก็คือตัวนี้เลยว้าวมาก โอเคค่ะ ก็คือสรุปว่าทุกตัวเนี่ยแดงก็บอกข้อแตกต่างกันไปแล้วนะคะ ถ้าหากว่าใครชอบแบบไหนหรือใครอยากไปทางด้านไหนก็ก็ลองไปตามตามกันได้นะคะ ส่วนช่องทางการสั่งซื้อนะคะ ก็สำหรับถ้าเป็นแบบพวกเคาน์เตอร์แบรนด์อย่างเงี้ย อย่างอ่า Estée Lauder หรือว่าเป็นของ Grey Marine อะไรอย่างเงี้ย คือพิมพ์เข้า Google หรือไปตามช็อปอย่างเงี้ย คือหาซื้อได้ง่าย แต่สำหรับพวกของ Lumigo อย่างเงี้ย หรือว่าของ Mona Herb อย่างเงี้ย มันหาซื้อค่อนข้างยาก เพราะงั้นเดี๋ยวแดงจะแปะลิงก์ใต้ description หรือใต้คลิปนี้ให้เลยนะคะ สามารถที่จะไปกดเปิดดูได้เลยนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็คือการเปิดกรุสกินแคร์ของแดงได้จบลงไปแล้วนะคะ ก็หวังว่าคลิปวิดีโอนี้นะคะ จะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยกับทุกๆคนนะคะ ถ้าหากว่าใครชอบนะคะแดงก็ฝากกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกิ้งกิ้งกิ้งให้หมูแดงด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะ วันนี้หมูแดงไปก่อนแล้วค่ะ บ๊ายบาย